มาถ่ายสวนอีกก่อน มาถ่ายสวนมาถ่ายถั่วฝักยาวพี่น้องเบิ่งอีกก่อน ลูกค้าสั่งถั่วก็เลยสิมาเก็บถั่วให้เขาเจ้า ก่อนสิเก็บก็ถ่ายรูปงามๆไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องให้เขาเบิ่งก่อน ถ่ายรูปงามๆให้เขาเบิ่งก่อนมันงาม สวัสดีค่ะบ้านสวนมิวสิคค่ะ มื้อนี้เข้าสวนอีกเลยเด้อจ้ามื้อนี้ หลังจากฝนบ่ตก ตกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะตอนเช้าๆนี่บ่ตก นี่พี่น้อง มาถ่ายสวนอีกก่อน มาถ่ายสวนมาถ่ายถั่วฝักยาวพี่น้องเบิ่งอีกก่อน ลูกค้าสั่งถั่วก็เลยสิมาเก็บถั่วให้เขาเจ้า ก่อนสิเก็บก็ถ่ายรูปงามๆไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องให้เขาเบิ่งก่อน ถ่ายรูปงามๆให้เขาเบิ่งก่อนมันงาม เก็บมือได้ถ่ายยามเก็บมือได้ก็ถ่ายมือนั้นได้ข่อยเขามาถ่ายรูป นี่พี่น้องงามกว่าถั่วฝักยาวข่อย แต่มันคนมาพอเขาเราสิว่ายายนี่จักเพิ่นเว้าอิหยังเว้าอยู่ผู้เดียวเขาเราสิว่าเนาะ เว้ากับถั่ว เว้ากับสวน มันงามก็เลยบอกกับมันตอนงามเนาะ อีหลามึงซะมาเป็นน้อยงามแท้กะว่าจั่งซี้จ้ะ เป็นหมากดกๆเด้อว่าซั่นดอกว่ากับเพิ่น นี่แหละพี่น้อง อดถ่ายบ่ได้เนาะมันงามเนาะ เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเบิ่งจัก เด็กจักหน่อยก่อน ถ่ายก็ถ่ายหมองเก้านี่ล่ะมีบนถ่ายมันก็งามก็เลยถ่ายเฮามีสวนเนาะ เฮามีสวนก็ถ่ายสวนเฮานั่นล่ะ แม่นบ่พี่น้องว่า เฮามีสวนเฮาก็ถ่ายหัวถ่ายสวน ฝนบ่ตกมื้อนี้ เข้าสวนได้อยู่คู่มือมันจืดย่างเข้ามาบ่ได้มันแฉะ แต่รองเท้าบูทเพิ่นเด้อจังเข้ามาได้สวนข่อยนะคันยาม ฝนตก นะพี่น้องหมากอันนี้เขาก็งามงาม บักแปบนี่ ป้าบักแปบนี่นี่ก็งามงาม นั่นเป็นบักแปบเป็นแปบด้านนี้เป็นเสาวรส เสาวรสก็งามงามเลยล่ะพวกนี้เป็นขืนข้าง เทิงเสาวรสเทิงบวบอยู่น้ำกัน มุมนี้เป็นมุมบวบ นี่พี่น้องมึงนี่ ดอกบวบข่อยเรื่องเออเฮออยู่นี่ ข้างนี้เป็นบวบ หันมาข้างนี้เป็นถั่วฝักยาวเลยบัดนี้ นี่ ถั่วฝักยาวข่อย มันเขื่อนอยู่ระดับเดียวกับกับโค้งพอดี อยู่มุมโค้งพอดีถั่วฝักยาว นี่บวบก็งามงาม มากะหลายได้ละมากมันบ่ทันได้นะเก็บเก็บคู่มือ พี่น้องมาก็มาเก็บอยู่ขั้นหัวนี่ละให้ ทุกมือเลยบวบอยู่แถวนี้ แต่ว่าก็เป็นคือเก่าก็หาบ่คักก็เห็นคือเก่า เพราะว่ามันเครือมันหลาย ยังสิเดียวแล้วนี่ก็มาเพิ่นก็เรื่องที่นี่ บางคนบ่เห็นก็แก่ได้แบบนี้ อ้าวขาดดอกซ้ำมึงนี่พี่น้อง มันบักไง สิได้เอาตัวมันขาดออกมาล่ะ นี่ มันก็เป็นถั่ว นี่พี่น้อง ถั่วฝักยาวนี่ ถือว่าเป็นไงไว้ได้ถั่วเขาเก็บคู่มือคู่มือเด้ เก็บคู่มือเลย เป็นหมากดีอยู่ ฝนตกดีว่าวันนี้ละถั่วรสงาม หมากก็งาม นี่พี่น้องงามเหมือนกัน ผู้ใดเห็นก็ออนซ่อนน้องข่อยอยู่ดีล่ะข้าเจ้าก็ออนซ่อนที่พวกมาเลาะเบิง แต่ของก็ยังออนซ่อนเนาะหวานงาม ว่าแต่ปลูกมาบ่เคยงามปานนี้จักเทีย เก็บเปิดหลายสุดแล้วมัน เก็บตั้งหลายเทียแล้วมันก็ยังหลายคือเก่า ก็ยังงามคือเก่า นี่ถั่วข่อย งามแท้ถั่วฝักยาวนี่พี่น้อง พี่น้องว่าบ่งามติวขร้อนซ่อน ผู้ใดมาเห็นเขาข่อยบ่มีดอกสิบ่อนซ่อน ตั้งแต่พวกเขาเจ้าเห็นอยู่ในรูปเขาเจ้ายังว่าโอ้ยอยู่ที่ใดสวนเขาเจ้าอยากมาเบิ่งเนาะ คนบ้านอื่นเพิ่นได้เดียวนี่ คนก็ว่าเอามีอีหลีอยู่ที่เรือผ้ามันเก่ามามาอัน มาโซ่อ่างหมู่เพิ่นว่าลางคนว่าอวย ภาพเก่าจังได้ คันบ่มีอีหลีมันสิเว้าตัวหมู่เป็นเนาะ ใช้สวนให้พี่น้องเบิ่งก่อน ใต้น้องบัวนี่น้ำก็หอมสิอันนั้นได้พี่น้องแต่มันก็ลดแน่แล้วช่วง เพราะว่ามันก็ฝนบ่ตกมือนี่ ฝนบ่ตกมือหนึ่ง ตะไคร้ก็งามงามพี่น้องมื้อนี้ อาจสิบ่ปลูกไว้ก็แต่ที่แรกฮ้อนไปขุดสาใหม่ๆ ถ้าบ่ปลูกก็มันก็สิอันดินพังเลยเด้นี่ เลยได้ปลูกไว้ปลูกแล้วมันงามโพดบาดนี้ งามงามตะไคร้ข่อยบ่ได้มาตัดใบออกให้มัน ตะไคร้งาม มุมนั้นก็เป็นมุมข้างอุโมงค์ อากาศยามมื้อเช้าอากาศดีดีพี่น้อง อากาศตอนเช้าเช้า ถ่ายทุ่งนาพี่น้องเบิ่งก่อน